โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ไม่ใช่เป็นอะไรที่หายขาดค่ะ เมื่อไรก็ตามที่ถึงแม้ว่ารักษาหายไปแล้ว แต่คุณดูแลตัวเองได้ไม่ดี มันก็อาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อค่ะ หัวใจนะคะ มันเป็นแค่โรคเดียวก็แย่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเคยป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะมาก่อน จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการดูแลตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดอื่นๆ ที่จะตามมาแทรกซ้อนสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับโรคหัวใจโตค่ะ ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติชนิดหนึ่ง โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกตินะคะ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจหนากว่าปกติ หัวใจโต กล้ามเนื้อหัวใจตาย กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งก็มักเกิดจากโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหัวใจโตเป็นสาเหตุของหัวใจล้มเหลวในอันดับต้นๆเลยค่ะ ในเรื่องของอาการก็จะมีอาการเหนื่อย หอบ นอนราบไม่ได้ ไอ โดยเฉพาะเวลากลางคืน ในบางรายอาจจะมีอาการขาบวมนะคะ เนื่องจากว่าหัวใจเนี่ยมันเริ่มปั๊มไม่ดีบีบได้ไม่สุด สำหรับสาเหตุค่ะ เกิดจากความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หรือบางรายมีภาวะไทรอยด์ มีภาวะโลหิตจาง การขาดธาตุเหล็ก คนที่เป็นโรคเลือดจางค่ะ ก็จะสามารถ นำพาออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ไม่ดี พอพาไปได้ไม่ดีก็ย่อมที่จะทำให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้น สูบฉีดหนักขึ้น หัวใจบีบตัวหนัก ความดันโลหิตก็จะสูง หรือในคนที่ต้องใช้แรงเยอะๆค่ะ เช่นพวกนักกีฬา เขาจะใช้แรงหัวใจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก หัวใจก็เลยต้องบีบตัวบีบตัวต่อเนื่อง บีบตัวแรงต่อเนื่อง ตรงนี้เป็นเหตุให้ทำให้หัวใจเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อที่หนาขึ้น หัวใจทำงานหนักขึ้น สูบฉีดเลือดได้ไม่ค่อยดี เสี่ยงหัวใจล้มเหลว ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ มันก็จะทำให้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงในร่างกายได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นหัวใจก็ทำงานหนักขึ้นด้วย จึงเสี่ยงต่อภาวะหัวใจโตได้เช่นกัน ในด้านของการรักษา ปัจจุบันนี้ยังไม่มียาสำหรับรักษาหัวใจโตนะคะ ผู้ป่วยมักจะได้รับการรักษาในระยะยาวโดยการให้ยาตามอาการ แต่เราก็จะเห็นว่าถ้าสาเหตุของหัวใจโตเนี่ยค่ะมาจากโลหิตจาง ภาวะไทรอยด์ หลอดเลือดตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ตรงนี้ค่ะเราอาจจะสามารถใช้เรื่องของสารอาหารบำบัดเข้าไปช่วยได้ โรคหัวใจเป็นโรคที่ไม่ได้ทำให้ตายในทันทีค่ะ แต่ว่าเป็นการตายแบบผ่อนส่ง เพราะเมื่อหัวใจทำงานได้ไม่ดีย่อมสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดี ทำให้อวัยวะอื่นๆได้รับผลกระทบ เมื่ออวัยวะอื่นได้รับผลกระทบได้เลือดไปไม่พอหล่อเลี้ยง หัวใจก็จะยิ่งทำงานหนักขึ้น เพื่อยิ่งสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะที่ได้รับผลกระทบมากขึ้น โรคหัวใจเป็นโรคที่ร้ายแรงค่ะ เกิดซ่อนอยู่แบบเงียบๆในร่างกาย โรคร้ายแรงที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ